สวรรค์ นานๆเรามาเทราตรีทุกท่าน คณะนักเรียน คณะนักเรียนมาถึงแล้ววัดไผ่โรงวัวมาขึ้นสวรรค์ก่อน มาขึ้นสวรรค์ก่อนมาชมก่อนมาดูก่อนความสวยสดงดงามรองเท้าถอดไว้สองข้างรองเท้าโน่นรองเท้าถอดไว้อ่าเรียงเรียงไว้เลยลูกรองเท้า อ่านักเรียนมาจากไหนลูกเนี่ย สุโขทัยอ่าโชคดีลูก ดูนางฟ้าก่อนโน่นเงียนขึ้นไปดูก่อนลูกนางฟ้า เห็นไหม เห็นหรือยังลูกนางฟ้าในเมืองสวรรค์อ่าคณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัยนะคะ คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัยมาขึ้นสวรรค์ คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัยมาขึ้นสวรรค์มีกล้องมาถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปดูนางฟ้าก่อน จ้าคณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัยด้านโน้นลูก คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัย มาขึ้นสวรรค์กันไปจุดโน้นลูกจุดเลย คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัย มาขึ้นสวรรค์กัน เมืองสวรรค์อยู่กันทางด้านนี้นะจ๊ะมีตามชั้น จะมีความสวยสดงดงามมาก มีเทพประเทพธิดานางฟ้ามากมายที่เราลงมาโปรยเข้าตอกดอกไม้เชิญจ้า เชิญคณะ ที่มาจากสุโขทัยทุกท่าน คณะที่มาจากกระเป๋าใครหล่นลูก กระเป๋าใคร กระเป๋าของใคร กระเป๋าใครหล่นลูก เก็บสิ ใส่ดีป่ะลูก เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวมีตามชั้นคณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัยมาขึ้นสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัว ชมความสวยสดงดงามของเทพบุตรเทพธิดานางฟ้าในดินแดนสวรรค์ เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัวเดี๋ยวขึ้นไปข้อละครังลูก ขึ้นไปเสียงทายกัน คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัยมาขึ้นสวรรค์ก่อนลูก เมืองสวรรค์อยู่กันห่างด้านนี้ลูกมีตามชั้น ใส่กระเป๋าสิลูก ใส่เลยอ่า รูดซิปก่อน เป็นเมืองสวรรค์คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัย มาขึ้นสวรรค์ก่อนมาชมก่อนมาดูก่อนนางฟ้าในเมืองสวรรค์ เป็นเมืองสวรรค์ เป็นเมืองสวรรค์ของวัดไผ่โรงวัว มีตาม มีตามชั้นจะมีความสวยสดงดงามมากคณะนักเรียนดูนางฟ้าลูก เงนขึ้นไปแล้วลูกนางฟ้าในเมืองสวรรค์ คณะนักเรียนที่มาจากสุโขทัย ไปทำธุรกิจ ไปทำธุรกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วมาขึ้นสวรรค์